สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมายนะครับ บุคคลเหล่านี้สมควรที่จะได้รับเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา และก็นักกีฬาเหล่านี้แหละครับเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่ทำเอาไว้เป็นแบบอย่าง สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากยอดนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติไทย ซึ่งเขาติดทีมชาติมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ แข่งขันซีเกมติดต่อกันถึง 11 ครั้ง คว้ามาได้ 6 เหรียญทอง บุคคลที่ผมกล่าวถึงนี้ก็คือพันตำรวจโทสมชายองคสิงห์ไปติดตามเรื่องราวและก็ชีวิตที่น่าสนใจของเขาในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Trinity Cars ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา สวัสดีครับ พันตำรวจโทสมชายองคสิงห์
สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
ครับ จริงๆแล้วสมชายกับผมเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ เลย ผมขอเรียกว่าสมชายแล้วกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าหลายคนไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า สมชายองคสิงห์เนี่ยเป็นหนึ่งในนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติไทย ที่แข่งขันซีเกมมามากที่สุดถึง 11 ซีเกมด้วยกัน
ครับ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งสมชายเป็นคนกรุงเทพครับ
ครับ
มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้องห้าคนครับคนโตคนที่หนึ่งคนที่สองผู้หญิงแล้วก็คนที่สามคนที่ห้าผู้ชายครับพี่
ครับ แต่ที่ทราบมาคือพี่สาวสมชายแล้วก็สมคิด 3 คนเนี่ยเป็นนักกระโดดน้ำทีมชาติหมดเลย
ครับพี่ครับ
เริ่มเล่นจริง ๆ แล้วเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าสมชายไม่ได้เล่นกระโดดน้ำมาก่อน แต่ว่าได้ข่าวว่าเป็นนักยิมนาสติกมาก่อนด้วย
ครับพี่ครับ
เริ่มเล่นยิมนาสติกตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
ครับเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนป.3ฮะก็ประมาณ6 ขวบ
ครับ แล้วยังไงฮะ เริ่มเล่นยิมนาสติกแล้ว
ก็เล่นมาตลอดนะครับก็แล้วก็เข้าแข่งขันกีฬานักเรียนก็ได้เหรียญบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนมาซ้อมยิมนาสติกเนี่ยเดินผ่านสระน้ำก็เห็นรุ่นอาจารย์ซ้อมกระโดดน้ำกันอยู่ก็ลักษณะตีลังกาลงน้ำเหมือนกับเราที่เล่นยิมแต่เราลงบ่อก็รู้สึกชอบก็เลยมุดรั้วเข้าไปเลยฮะวิ่งเข้าไปรายงานตัวกับอาจารย์เลยตอนนั้นท่านอาจารย์สมจิตอุ่นสนิท
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเป็นนักกีฬาด้วยเข้าไปรายงานตัวเลยอาจารย์เขาชอบใจใหญ่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ อ๋อครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่จำได้ไหม
ก็เลย ตอนนั้น8 ขวบฮะ
8 ขวบเองแต่ว่าคุณเป็นเด็กที่กล้ามากนะครับซึ่งอาจารย์สมจิตอุ่นสนิทก็เลยกลายมาเป็นผู้ฝึกสอน
เริ่ม 8 ขวบแล้ว ครับ คนแรก
คู่ขวัญของสมชายองคสิงห์เลยด้วย
ครับ ครับ
เริ่มฝึกว่ายน้ำกับกระโดดน้ำครั้งแรกเนี่ยเรามีความรู้สึกมันเหมือนหรือมันแตกต่างกับยิมนาสติกยังไงฮะ
เหมือนเลยครับใช้ทักษะใกล้เคียงกันเลยเพียงแต่ว่าต้องเปลี่ยนจากเอาขาลงเป็นศีรษะลงซะส่วนใหญ่
นะฮะ อือฮึ
กระโดดน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องความสนใจของสังคมนะฮะเพราะมันเป็นกีฬาที่ไม่ค่อยจะมีใครนิยม
ครับ อือฮึ
แม้แต่ทุกวันนี้นะครับกีฬาแห่งชาติยังไม่มีเลยครับกระโดดน้ำ
ไม่มีกระโดดน้ำในกีฬาแห่งชาติน่าเสียดายนะครับ
ไม่มีครับ ครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สมชายองคสิงห์เริ่มติดทีมชาติไทยครั้งแรกผมทราบข่าวมาว่าตั้งแต่เซียฟเกมตอนนี้ยังเป็นเซียฟเกมครั้งที่7อยู่เลย
ครับ
ฮะ
ก็ใช้เวลาฝึกตั้งแต่8 ขวบ จนมา เซียฟเกมครั้งที่7ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ก็มีการคัดตัวกันขับเคี่ยวกันซ้อมกันอย่างเต็มที่เลยก็
ฮะฮะ
โชคดีครับผ่านการคัดเลือกตัวติดทีมชาติครั้งแรกคือเซียฟเกมครั้งที่7ที่สิงคโปร์ครับตอนนั้นก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
10 ขวบครับ
10 ขวบคุณเล่นทีมชาติแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ที่สมชายถนัดที่สุดเป็นแพลตฟอร์ม
ครับคือของเราในอุปกรณ์ยังค่อนข้างจะด้อยอยู่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการ นักกีฬารุ่นเก่านะฮะ
ฮะ
ใจอย่างเดียวเสียสละล้วนๆ
ใจอย่างเดียว ครับ
ค่าตอบแทนหรือผลประโยชน์เนี่ยไม่เคยคำนึงขอให้ได้มีความว่า
เป็นนักกีฬาทีมชาติ
มีครับมีโอกาสมารับใช้ชาติพอแล้ว
ครับพอเราได้ไปแข่งขันที่สิงคโปร์ตอนนั้นผลการแข่งขันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
<laughs> สนุกครับ ครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นมาก คือกระโดดน้ำในยุคนั้นนะฮะ
ครับ
จะแข่ง2 วัน
อือฮึ
สำหรับในหนึ่งประเภท
ครับ
วันแรกเนี่ยแข่งท่าบังคับ4 ท่าวันที่2คือวันชิงแข่งท่าสมัครอีก6 ท่า
ครับ
วันแรกอาจจะเป็นเพราะว่าเราเด็กเราไม่คิดอะไรขอให้เล่นให้จบให้สนุกแค่นั้นเองเราสนุกกะมาหาประสบการณ์แต่ปรากฏว่า4
ครับครับ
ท่าแรกที่โดดในวันแรกโดดได้ดีมาก
ครับ
ติด1 ใน 4 1 ใน
1 ใน 4
4เลยครับซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันตอนนั้นประมาณ8 ท่าน
ครับ
ครับพอมาวันที่2วันชิงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเรามากหวังมากไปแล้วก็ด้วยวุฒิภาวะของเด็กนะฮะ
10 ขวบเองนี่ฮะ
ครับตั้งความหวังไว้ว่าเอ้ยถ้าเราได้เหรียญครั้งแรกเนี่ยเราคงจะดีจะดังจะรู้สึกมันคงดีน่าดูเลย
ครับ
ก็ เกิดแรงกดดันให้กับตัวเองครับตั้งใจเกินไป
ฮะ
คือกระโดดน้ำกับยิมนาสติกที่พี่เล่นเป็นทีมชาติเนี่ยคงเหมือนกันมันต้องใช้ความพอดี
ครับ ถูกครับใช่ครับใช่ครับ
และจังหวะ ไม่ใช่แบบคนแข็งแรงก็จะมาชนะหรือแบบกล้ามใหญ่ชนะมันอยู่ที่ความจะดีความพอดีและจังหวะก็เลยค่อนข้างจะพลาดพอสมควรผิดจากที่ซ้อมไปเลยก็
ไม่ถูก ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อครับครับ
<laughs> ได้ที่สุดท้ายเลยครับ
แล้วซีเกมครั้งที่ สำคัญที่สุดคือซีเกมครั้งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตการเป็นนักกีฬากระโดดน้ำของสมชายคือซีเกมครั้งไหนฮะ
ครับเรียนที่พี่ตู่ทราบก่อนเลยนะฮะว่าแมตช์การแข่งขันทุกแมตช์เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยก็ดี
ครับ
เซียเกมซีเกมก็ดีเนี่ยผมให้ความสำคัญหมดทุกแมตช์ไม่ว่าจะนักกีฬาน้อยนักกีฬามาก
เท่ากันหมด อืม
นักกีฬาเก่งหรือนักกีฬาไม่เก่งเนี่ย
ครับ
ผมถือว่าถ้าเราได้เข้าแข่งขันแล้วเนี่ยเราต้องเต็มที่กับการแข่งขัน
ฮะ
เพื่อตัวเราเองเพื่อคู่แข่งขันแล้วก็เพื่อกรรมการและคนดูซึ่งเราต้องให้เกียรติเราต้องเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่ตู่ถามเนี่ยคืออาจจะเป็นแมตช์ซีเกมครั้งที่
ครับ ครับ
13 ที่ประเทศไทย
เราเป็นเจ้าภาพ
ครับเราเป็นเจ้าภาพแล้วตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านอาจารย์เนี่ยพิจารณาแล้ว อยากจะให้ผมกระโดดทั้งสองอย่างคือทั้งประเภท springboard และแพลตฟอร์ม
ครับ
ตอนนั้นเราฝึกกันเหนื่อยและเข้มมาก
อืมอืม
ครับก็เลยค่อนข้างจะโชคดีและประสบความสำเร็จในการแข่งขันคือได้2เหรียญทองทั้ง2ประเภทก็เลยเป็นแมตช์ประทับใจแมตช์หนึ่งครับ
ครับโอ้โหกำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องขอพักสักก่อนนะครับกลับมาในช่วงหน้านะครับเรามาดูนะครับว่านักกีฬาคนหนึ่งที่เล่นซีเกมมาถึง11ครั้งเขาจะต้องมีความอดทนมีวินัยแล้วก็รับผิดชอบกับตัวเองสูงขนาดไหนนะครับถึงได้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่ยาวนานมากสักครู่กลับมาในช่วง
ครับพี่ครับ
Hall of Fame ครับ
นอกจากจะเสียเหงื่อเป็นปี๊บเนี่ยไอ้เรื่องเจ็บตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ผมโดดท่าเดียวได้คะแนนนี้ด้วยหัวไม่แตก
ฮะ
เก๊กลุงนิดโดดท่าเดียวกับผมหัวแตก
หัวแตก Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไข ใสสะอาด Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ในช่วงของ Hall of Fame นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างเอาไว้กับพันตำรวจโทสมชายองคสิงห์นะครับซึ่งผมขออนุญาตเรียกสมชายไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับพี่ครับ
ก็คงจะต้องถามว่าการที่นักกีฬาคนหนึ่งสามารถติดทีมชาติไทย เป็นตัวแทนทีมชาติไทยได้ 11 ซีเกม กับอีกกี่เอเชียนเกมฮะ
3เอเชียนเกมครับ
3 เอเชียนเกม
ครับพี่ครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุดผมคิดว่าเป็นนักกีฬาที่จะต้องมีความอดทนสูงมาก ฝึกซ้อมหนักมากทำได้ยังไงครับ
ตรงนี้เนี่ย มันต้องใช้ความอดทน
ใช่
ครับแล้วก็ใช้วินัย
ถูกครับ
พอสมควรเพราะว่าการฝึกซ้อมเนี่ยมันค่อนข้างจะหนัก
ครับ
ครับแล้วก็ต้องฝึกซ้อมทุกวัน
เคยมีอาการบาดเจ็บหรือว่าเคยมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการกระโดดน้ำผมเชื่อตลอด 11 ซีเกมติดต่อกันอย่างเงี้ยมันต้องมีพลาดบ้างอะ
ครับของธรรมดาครับนักกีฬาทุกคนนะฮะ
ครับ
นอกจากจะเสียเหงื่อเป็นปี๊บเนี่ยไอ้เรื่องเจ็บตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ปลายเท้าเกี่ยวกระดาน
อืม
อันนี้โดนบ่อยครับแต่ที่หนักที่สุดเนี่ยก็มี
ฮะ
จังหวะเหยียดตัวเนี่ยผิดจังหวะออกมาฟาดน้ำเต็มๆเลยครับเต็มๆเป็นแผ่นกระดานเลย
โห ครับ
ครับก็เลือดออกปากออกจมูก
เลือดออกปากกับจมูกเลย
แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับต้องมีเพื่อนเนี่ยโดดลง
กระโดดลงไปเลย
ครับแล้วก็ไปลากเข้าสระ
ตอนนั้นเป็นการฝึกซ้อมเตรียมไปซีเกมครั้งที่เท่าไหร่
ตอนนั้นเป็นการฝึกซ้อมเตรียมไปซีเกมที่มาเลเซีย
ครับ
ครับแล้วก็มีตอน ก่อนจะแข่งขันชั่วโมงเดียวที่เอเชียนเกมครั้งที่ 8 ที่ประเทศไทยที่สระจุฬาภรณ์มหาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ ครับ
ครับก็เต็มๆเลยครับรูขนเล็กๆเนี่ยรูขยายเป็นรูเบลเลอร์เลยครับไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยเห็นชัดๆเลยครับเลือดออกปากออกจมูก
อ๋อเห็นชัดเจนเลย ครับ ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆแล้วไม่ท้อเลยเหรอฮะ
ครับ ก็รู้สึก ท้อพอสมควรเหมือนกันว่าโอ้โหมันเราเคยเจออะไรที่มันหนักครั้งแรกเลยเนี่ย
ฮะ ครับ
มันหนักมากแต่ด้วยที่ว่า ความเอาใจใส่ของคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็การดูแลของอาจารย์ที่ให้กำลังใจปลอบขวัญ
ฮะ ฮะ
ก็ทำให้เรามีกำลังใจสู้มาอีกครับ
ครับประสบความสำเร็จดีที่สุดในเอเชียนเกม
ครั้งที่ 10 ที่เกาหลี
ฮะ
ครับผมลงเล่นประเภทสปริงบอร์ด
อือฮึ
สูง 3 เมตร
อือฮึ
ครับ กระดานสปริงบอร์ดจะมีทั้งหมด 4 ตัว
ครับ
ครับนักกีฬาก่อนซ้อมเขาจะไปเลือกเลยจะโดดเลือกเลยว่าชอบตัวไหนที่สุด
ครับ
เพราะว่าผมเลือกตัวที่ 2 จากด้านขวา
ฮะ
ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่เกรกลูกานิสใช้แข่งในกีฬาโอลิมปิก
ลูกานิส นักกีฬากระโดดน้ำของสหรัฐอเมริกาครับ
สหรัฐอเมริกา ครับมือหนึ่งของโลก
ฮะ
ที่ภูมิใจก็เพราะว่าได้คะแนนอันดับต้นๆหลังจากจบการแข่งขัน
ฮะ ครับ
ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกีฬาประเภทเดียว ที่เป็นนักกีฬาคนเดียวด้วยไปแข่งโดยไม่มี ผู้ฝึกสอนไม่มีแม้กระทั่งโค้ช หัวเดียวโดดๆเลยครับตอนนั้น
ได้โควต้าแค่นักกีฬาคนเดียวผู้ฝึกสอนไม่มี
นักกีฬาคนเดียว
เออ
ผมโดดลงมาเสร็จเนี่ยต้องรีบขึ้นมาดู ฟองน้ำที่ขึ้นมาโดดดีไหมแล้วก็ที่ภูมิใจประทับใจนะครับอันนี้ติดตลกนิดนึง
ฮะ
เลือกกระดานตัวเดียวกับเก๊กลูกนิด
ฮะ
แล้วก็ท่าเดียวกับเก๊กลูกนิดที่เก๊กลูกนิดหัวฟาดกระดานแตกครับคือท่า305 กระโดดไปข้างหน้าตีลังกาหลัง2รอบครึ่ง
หัวฟาดกระดาน ฮะ reverse
ครับมือ
two and a half
ครับมือจับปลายเท้า
อ่าฮะ
ผมโดดท่าเดียวได้คะแนนนี้ด้วยหัวไม่แตก
ฮะ
เก๊กลูกนิดโดดท่าเดียวกับผมหัวแตก
หัวแตก
<laughs> คือเขาระดับโลกครับเขาเก่งเกินไป
ครับซีเกมครั้งสุดท้ายที่ เลิกเล่น
ครับ
ประกาศอำลา
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ซีเกมครั้งที่ 17ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยก็อยู่ในเราไม่เกิน 27-28 ควรจะเลิก
ครับ 25ไม่เกิน30 นี่ถือว่าฟิตที่สุดแล้วฮะ
ครับ ครับแต่ผมต้องเล่นจนถึงอายุ 33 34 เพราะว่า
อืม
ยังปั้นนักกีฬารุ่นน้องขึ้นมาไม่ทัน
ไม่ทัน
ครับเลยก็เลยต้องเกินอายุไปหน่อยในการเล่นประทับใจทุกครั้งและภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติถึงจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าได้รับใช้ชาติเรามีความภูมิใจ
ครับ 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 สมชายคิดว่าชีวิตของสมชายณวันนี้เนี่ยได้อะไรจากการเป็นนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติไทยบ้าง
วินัยครับ
ครับ
วินัย
อืม
แล้วก็ ถ่อมตัว
จริงนะฮะ
ครับ
ครับช่วยเราได้เยอะเลย
เยอะเลยครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็สมชายนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็คือเป็นนักกีฬาคนหนึ่งละที่ผมเชื่อว่าประเทศไทยลืมไม่ได้แน่นอนที่สุดตอนนี้เนี่ย
พอสมควรครับ
จะมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถที่จะติดทีมชาติไทยในการแข่งขัน 11 ซีเกมต่อเนื่อง
ครับ
โดยที่ไม่มีเว้นวรรคเลย
ครับ
หายากมากนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าชีวิตในปัจจุบันชีวิตครอบครัวกิจกรรมที่สมชายทำหลังจากที่เลิกกระโดดน้ำแล้วนะฮะแล้วก็ชีวิตของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษตำรวจไทยที่น่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างสักครู่กลับมาในช่วง
ครับ ครับ
To Beyond ครับ
ไม่มีการทำงานที่ไหนที่ไม่มีปัญหา
ถูกต้องครับ
ครับแต่ให้นึกไว้เสมอว่าปัญหามีไว้แก้
อืม
ไม่ได้มีไว้กุ้มนักกีฬาเนี่ยจะถูกท่องไปเสมอว่า รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไข ใสสะอาด OAZ Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับสุภาพบุรุษนายตำรวจพันตำรวจโทสมชายองค์สิงห์นะครับอดีตนักกระโดดน้ำ 11 ซีเกมติดต่อกันถามนิดนึงฮะ ยังจำได้ไหมครับว่า 11 ซีเกมติดต่อกันเนี่ยทำเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงเอาไว้ทั้งหมดกี่เหรียญ
ครับ6เหรียญทอง5เหรียญเงินและ1เหรียญทองแดงครับ
ลูกๆภูมิใจไหมครับคุณพ่อขนาดนี้
ครับพอจำความได้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่านะฮะ
ฮะ
แต่คุณแม่จะเป็นคนเล่ามากกว่าเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะพ่อตัวเล็กๆเนี่ยเป็นนักกีฬาเป็นโอ้โหเป็นนักกีฬากระโดดน้ำด้วย
อืม อืม ครับ
แล้วเขาก็เริ่มสนใจก็มาถามก็ค่อยเล่าให้เขาฟังครับเขา
ครับ
ก็ มีความภูมิใจครับว่าที่คุณพ่อได้เป็นนักกีฬา
ครับตอนนี้มีลูกทั้งหมดกี่คนฮะ
ครับมีลูกสาว2คนครับ
ไม่เล่นกระโดดน้ำเลย
<laughs> เคยแหย่เขาเหมือนกันว่าอยากเป็นนักกีฬาเหมือนพ่อไหม
ว่า ครับ
<laughs> เขาบอกว่าแหมหนูไม่อยากไปโดนแดด <laughs> ครับผมก็บอกว่ามีสระ
อ๋อห่วงสวย ในร่มแล้วนะ
indoor แล้วนะเขาบอกเขาก็คงจะแพ้คลอรีน
<laughs> เลี่ยงไปเรื่อยเลยฮะ
<laughs> ครับ
และปัจจุบันนี้คือผมมีความรู้สึกว่าตอนสมัยที่คุณเป็นนักกีฬาเนี่ยคุณเป็นนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่นมาก
ครับ
ตั้งใจฝึกซ้อมมีวินัยแล้วก็ชีวิตอยู่กับกีฬามาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
และปัจจุบันมีกีฬาอะไรที่เป็นกีฬาโปรดปรานบ้าง
ขี่จักรยานท่องเที่ยว
ว้าว
ครับ ทั่วประเทศ
ตอนนี้ไกลที่สุดเคยปั่นจักรยานไปไกลขนาดไหน
ก็กรุงเทพเชียงใหม่ครับ แล้วก็ไปขึ้นดอยสุเทพวันหนึ่ง
ครับ
ส่วนวันสุดท้ายก็ขึ้นดอยอินทนนท์
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็ไปออกรอบกับพี่ตู่
<laughs> เราเจอกันบ่อยในสนามกอล์ฟนะฮะ
ครับ ครับ
ฝีมือไม่ธรรมดานะครับเป็นนักกอล์ฟที่ฝีมือไม่ธรรมดาและเป็นนักกอล์ฟมือซ้าย
ยังไปลองพี่ตู่เยอะ ครับ
ผมชอบเรียกสมชายองคสิงห์ว่าไมค์เวีย
ไม่เบียร์ครับ
นักกอล์ฟแคนาดามือซ้ายตีไกลได้ตรงถึงธงจ่ายตังค์
ครับ ซึ่งต้องจ่ายตังค์
<laughs> หลุมละ20 บาทนะฮะสนุกสนุกกันนะครับพูดถึงเรื่องของ การเรียน
ครับ
ผมทราบแน่นอนนะฮะว่าสมชายองคสิงห์นั้นจบ วิทยาลัยพละศึกษากรุงเทพ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปต่อที่ศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษา
ครับ
แล้วเข้ามายังไงชีวิตการเป็นนักกีฬาช่วยส่งเสริมผลักดันเรายังไงถึงได้เข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจครับ
ครับ ก็อันนี้ต้องด้วยความเมตตาของ
ฮะ
ทาง ผู้ใหญ่นะครับพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์ซึ่งตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมตำรวจมาชมการแข่งขันกีฬาด้วย
ครับ ครับพอดีเลย
ครับพอดีเลย แล้วก็ท่านอธิบดีณรงค์ก็เลย ฝากมาว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปพบท่านเลย
ฮะ ครับ
ครับก็เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยเริ่มกระบวนการในการรับเข้าและเป็นรับราชการตำรวจตั้งแต่ปี29
โอ้โหฮะ
ครับ
ครับยศปัจจุบันนี้ก็คือพันตำรวจโท
ครับ
ฮะดูแลงานเกี่ยวกับส่วนของ
ครับตอนนี้ผมตำแหน่งรองผู้กำกับการอยู่กองบังคับการตำรวจนครบาล 3 ดูแลรับผิดชอบ
ครับ
11 สน.ทางด้านตะวันออกของกรุงเทพครับผมครับ
ฮะฮะ ครับก็พูดได้เลยไหมครับว่า เป็นเพราะว่าคุณเล่นกีฬาเป็นเพราะว่าคุณสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติคุณถึงได้มีวันที่คุณอยากจะทำงานอย่างนี้แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะต้องถามผมไม่ถามไม่ได้เลยชีวิตในตำรวจ
ครับ
กับกีฬาที่เราเล่นมา
ครับ
เวลาที่ไปแล้วเนี่ยชีวิตการทำงานในหน้าที่ในตำรวจเนี่ยเคยเจออุปสรรคแล้วก็แก้ปัญหาหรือว่าสามารถที่จะผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้ยังไง
ครับคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ตู่ ไม่มีการทำงานที่ไหนที่ไม่มีปัญหา
ถูกต้องครับ
ครับแต่ให้นึกไว้เสมอว่าปัญหามีไว้แก้
อืม
ไม่ได้มีไว้กุ้ม
ครับ
แต่ความได้เปรียบของการเป็นนักกีฬาเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรา นักกีฬาเนี่ยจะถูกท่องไปเสมอว่า รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าทุกคนฮะมีปัญหาตรงนั้นไม่ว่าจะด้วยงานก็ดีหรือด้วยตัวบุคคล
ครับ
รู้แพ้รู้ชนะ ให้อภัย
ครับ
ฟันฝ่าไปได้หมดครับ
ฮะท้ายที่สุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนกีฬาในประเทศไทยเนี่ยยังจำชื่อของสมชายองคสิงห์ได้อย่างแน่นอนที่สุด มีคนเข้ามาทัก มีคนเข้ามาขอลายเซ็น มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปอยู่เป็นระยะระยะ
ครับ
อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆที่เขาชื่นชม แล้วก็คอยติดตามผลงานของสมชายมาตลอดบ้างไหมฮะ
ครับก็กราบขอบพระคุณนะฮะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เป็นแรงใจมาให้ตลอดเนี่ย
ครับ
ยอมรับเลยว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จก็มาจาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจเพราะบางครั้งเนี่ยเรา
ครับ
<coughs> เกิดอาการท้อแท้หรือเราตั้งเป้าเพื่อความเป็นเลิศเนี่ย
อือฮึ
ก็ องค์ประกอบใหญ่ส่วนหนึ่งก็มาจากมิตรรักแฟนเพลงที่ให้กำลังใจเราครับ
อ๋อครับ ครับครับ ครับเราจะเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็จะคอยติดตามชีวิตของนายตำรวจคนเก่งคนนี้
ครับ
ซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงไว้ให้กับประเทศชาติมากมายนะครับท้ายที่สุดนี้รายการมี voucher นะครับของบาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยากลางนะครับอันนี้ฝากไปให้ สมชายไปพักกับครอบครัวได้นะครับแล้วก็ที่เราภาคภูมิใจที่สุดนะครับเป็นเสื้อของยูเรกานะครับเป็นเสื้อของรายการ
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
อันนี้ สกรีนข้างหลังไว้เท่มากเลยฮะ Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าสมชายองคสิงห์เป็นฮีโร่ในดวงใจของพวกเราทุกคนแฟนกีฬาชาวไทยตลอดไปครับ
ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
นะครับอันนี้ฝากไปให้ลูกสาว2คน แล้วก็ภรรยาคนสวยนะครับได้ใช้ดูแลผิวพรรณเป็นสบู่สมุนไพรของอิงออนนะครับเป็นสบู่สมุนไพรที่สกัดจากธรรมชาติปราศจากสารเคมีด้วยนะครับรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ผมชอบ สมชายเป็นนักกระโดดน้ำแต่ว่าชีวิตปัจจุบัน
ครับ
ก็ยังชอบการดำน้ำการทำนู่นทำนี่เกี่ยวข้องกับน้ำอยู่
ครับพี่ครับ ครับ
นะครับอันนี้จากชาโตเดอาร์ตนะฮะ
โอ้ครับ
ฝากไว้ให้ดูไว้เป็นที่ระลึกวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับสุดยอดอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย
ขอบคุณครับ
11 ซีเกมตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับพี่
ขอขอบคุณพันตำรวจโทสมชายองคสิงห์อดีตสุดยอดนักกระโดดน้ำทีมชาติไทยที่เริ่มเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยตั้งแต่อายุ 10 ขวบและเล่นในนามทีมชาติไทยติดต่อกันถึง 11 ซีเกมพร้อมกับคว้า 6 เหรียญทองให้กับประเทศไทยซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทย จะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของพันตำรวจโทสมชายองคสิงห์นะครับซึ่งถือว่านักกีฬาคนหนึ่งที่จะสามารถติดทีมชาติได้ติดต่อกันถึง 11 ซีเกมไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่น่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท. น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงออน ตรีนิธิคาส บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา OSZ Football Academy และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย ท่านผู้ชมสามารถที่จะชมรายการย้อนหลังได้ตามแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วสัปดาห์หน้าเรายังมีบุคคลที่น่าสนใจเป็นนักกีฬาที่จะมาพูดคุยในรายการของเราอีกหลายต่อหลายท่าน วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ตัวน้อยๆแล้วลงไปแข่งสนามใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
คือมันเป็นความกลัวอยู่ข้างในว่ากลัวว่าตัวเองทำไม่ได้ไม่มั่นใจค่ะว่าเธอจะทำได้เพราะฉะนั้นเธอมีหน้าที่คือพิสูจน์เข่าบวม
ไม่เข้าใจ เข่าซ้ายนะ
เจ็บหลัง
ครับ
เวลานอนเนี่ยเจนไม่สามารถนอนเตียงได้เจนต้องมานอนกับพื้นแข็งๆนะคะ
ครับ
เป้าหมายเราชัดยังถ้าชัด ปักธง
แล้วก็สู้
ปักให้แน่นแล้วอย่าเปลี่ยนธงเดินไป